สำหรับกระปุกนี้นะคะ หัวมันจะเป็น เอ่อ เป็นฝายางอะค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราใช้เป็นหกคูณเจ็ดอะค่ะ มันก็จะทำงานง่ายนะคะ สวม สวมได้ง่าย อันนี้ ก็จะสวมได้เลย ทีนี้ถ้า ถ้า ถ้าเราลองเล็กลงอะค่ะ มันก็คือจะใช้เป็น ห้าจุดห้าคูณหก แต่ว่ามันก็จะสวมยากนิดนึง เพราะว่ามันจะหนืดที่บริเวณฝานะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าก็พอได้ ได้สองขนาดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ห้าครึ่งหก ค่ะ เราก็เจาะรูนิดนึงนะคะ เราก็เป่าล็อกที่ก้นก่อน อันนี้ห้าครึ่งหกนะคะ ก้นก็ถ้า ถ้ากลัวมันสั้นไป เพราะว่าถ้าเป่าไม่ทันก็จะดึงรั้งออกไปข้างนอกก็อาจจะต้องใช้เป็นห้าครึ่งเจ็ดนะคะ อันนี้ห้าครึ่งหกนะคะ เราจะลองเป็นตัวหกคูณเจ็ดนะคะ ทีนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะ ตัดมุมนิดนึง หรือว่าจะใช้เป็นเหมือนเข็มเย็บผ้าเจาะรูใต้ตะเข็บก็ได้นะคะ ค่ะ เป่าล็อกนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ